มาแล้วครับตัวแรก มา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้ก็ เที่ยวสะพานปลา โอ้ สลิดหิน เอ้า <laughs> มาเงียบๆ กินใกล้ๆนี่เลยดิ โอ้ตัวสวยด้วยว่ะ มีตัวไหมเห็นแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย
เป็นคนแรกที่ได้ในวันนี้
นู่นทางนู้น3ตัวแล้ว มาแล้วครับตัวแรก ใส่ถุงก๊อบแก๊บไว้ก่อน ใส่กระชังตากลมเดี๋ยวแห้งหมด ลอง เปลี่ยนไซส์ดูหน่อย มาเป็นน้องแตงโมแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะดำหมดแล้วครับ ตัวที่สอง ไซส์เดียวกันเลยเว้ย เมื่อกี้มีสายวิ่งทีแต่ไม่อยู่มันจับวิ่งแล้วปล่อยมั้ง ลากวืบสะบัด ว้าว <laughs> ไซส์หมึกวันนี้น่าจะต้องใช้ กุ้งแค่ 1.8 ครับ 2.5 นี่ <laughs> น่าจะยากอยู่แต่ก็พอได้ครับ ตัวที่3 <laughs> ตัวเล็กก็เก็บหลายๆตัวหน่อยได้กับข้าว
แล้วเราปั๊บเขย่าเขย่าตั้งนานให้มันกินไม่กินเขาหมุนปิ้วปิ้วปิ้วมาถึงเป๊ะข้างๆหัน จับเป๊ะโคตรเคือง
ไปหาของใหญ่ก่อน
ไอเราตกอยู่ตั้งนานไอเราสาไปบอกเขานะ เฮ้ย น่าเกลียดแล้ว
พาสายวิ่งเลย
อยู่เงี้ย
ไหลชนกันเลย
มันอยู่ตรงเนี้ย
นี่หาหมึกต้มหวาน ต้องไปหา 1.8 เพิ่มซะละมั้งเหลือตัวเดียวว่าจะไม่เอาแล้วนะถ้าจะเน้น 2.5 ขึ้นหมด มานี่ ซ้ำมีซ้ำ <laughs> หลุดไปแล้วนะมีซ้ำ ว่าเมื่อกี้มันหลุดไปแล้วนะเข้ามาเลยซ้ำตวัดซ้ำเกี่ยวมาเลย นึกว่าจะอดซะแล้วแม่ อีกหนึ่งครับ ไซส์ชุดเดียวกันเลย ฝูงเดียวกัน น้องแตงโมก็ยังคงใช้งานได้ดีครับ ถึงใจเย็นไปหน่อยแล้วตอนนี้ ไม่เจอไซส์สวยๆยังหาไซส์ตึงมือไม่เจอ เหมือนจะหมดชุดครับเงียบไปแล้ว ใส่ต้องรอชุดใหม่มาก่อน มาแล้วครับ ก็ยังคงเป็นไซส์เดิมอยู่ มีได้ตัวสวยครับไปดูหน่อย หนวดเดียวด้วย ให้ขึ้นมาก่อนให้ขึ้นมาก่อน ใช้ได้ใช้ได้ เรียบร้อย ให้เห็นไซส์นี้หน่อย
ตรงเนี้ย ตัวผู้ ตัวอะไรวะ
เงียบยาวแล้วครับวันนี้ก็ ไปก่อนดีกว่ายังไงก็ฝากนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ